สวัสดีค่ะอาจารย์เสี่ยงสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับสวัสดี
นี่มาติดตามแนวทางความฝันกับอาจารย์เสี่ยงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ยินว่าอาจารย์นี่เพิ่นฝันค่ะเรื่องราวความฝันเป็นจั่งใดก็ให้อาจารย์เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะฝันว่าจั่งใดอาจารย์งวดนี้
โอ้ยฝันว่าได้ขี่รถไปกับหลานกับลูกสาวลูกเขย
ค่ะ
เขยเป็นผู้ขับรถมันก็นี่กับหลานนั่งข้างท้ายขับไปขับไปผัดเห็นช้างฝูงหนึ่งอยู่ข้างทางหั่นพอดีรถรถกำลังแล่นมาค้ำหน่อยผัดตกลงรถบาดนี้
โอ้หลานชายตกลงรถ
นะ เออหลานหน่อยตกลงไปข้างลาดยางมันผัดว่าเป็นหยังมันขานโกยโกยอยู่
โอ
วันนี้
้
วันนี้เฮาก็เลยเอาตีนนี่เคาะรถจอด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 หลานตกรถเขาก็จอดรถ
ค่ะ
จอดรถได้ก็ละลงไปแล่นไปอุ้มหลานอยู่พุ่นไกลเติบอยู่หรอกประมาณสามสี่เมตรพุ่นล่ะ
ค่ะ
บาดนี้สร้างอยู่ข้างทางมันแล่นมาไล่ไล่รถที่วันนี้ทางนี้ก็เปล่าอุ้มหลานแล่นขึ้นรถเอาเอาเอาเปิดประตูเปิดประตูหลานถอยในรถเอาหลานถอยรถก็เปล่าออกรถออกออกนี้วันนี้สร้างแล่นน้ำกลนหลายหลายพอดีแล่นมาช่วงระยะหนึ่งหันมันก็มีเจ้าของมันแล่นลงมาจากป่า
ค่ะ
มาลัดลัดอยู่อยู่หน้าทางมัน
ค่ะ
มันมันยืนเจ้าของมันยกอันอันนั้นใส่ยกคอใส่มันพากันหยุดสนั่นสร้างมัน
หยุดจึกเลย
เออสร้างหาโตพวกโตพุ่นน่ะ
โอ
มีแต่มีแต่ตัวบักใหญ่
้ค่ะ ช้างไล่นี่ช้างที่ไล่อาจารย์เสี่ยงกับหลานน้อยในความฝันนี่ไล่นี่ในความคิดนี่ไล่นี่สิไล่เหยียบเลยบ่อาจารย์ประมาณนั้นบ่
ว่าจักแล้วมันสิไล่ยังเหลือเนี่ยไล่รถเนาะ
มันไล่เทิงรถแม่นบ่
เออมันไล่น้ำกลนรถติ
ค่ะ บาดนี้ก็เอาหลานน้อยนั่นเข้าหน้ารถเลยบ่อาจารย์หรือเอาขึ้นท้ายคือเก่า
เออร้าน เอาเข้าหน้ารถนะแม่มันติ
โอ้ค่ะค่ะ
แล่นมาก็พอดีแล่นมาอันมันคันไปฮอดบ้านบ่ได้ก็หูเมื่อก่อน
โอ
บักบัก้คำมันไห้มันไห้ตื่นกินนม
ค่ะ ค่ะโอ้เนาะเพราะ
เลยหูเมื่อ
ค่ะเพราะว่าอาจารย์เสี่ยงมีหลานน้อยเนาะค่ะเนาะบาดนี้หลานน้อยอาจารย์นี่เพิ่นเพิ่นได้จักขวบจักเดือนอาจารย์
โอ้ยสิบไปเลย
โอ้สิบเดือนแล้วเนาะแต่ว่าในความฝันน่ะเพิ่นตกรถเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังบ่ได้บาดเจ็บหยังในความฝันนั่น
บ่เป็นหยัง
ค่ะคลานเฉย
อ่านอ่านโกยโกยเฉยอยู่
โอ้ค่ะค่ะบาดนี้รถที่ขี่ที่ลูกสาวกับลูกเขยของอาจารย์ใช้ขี่นั่นเลขทะเบียนรถเพิ่นตัวใดอาจารย์
นี่ก็ตัวตัวเคยเห็นนี่ล่ะเจ็ดกจหกเก้าเก้าหกหกเก้านี่ล่ะ
เจ็ดกจ
หกหกเก้าเออ
เจ็ดกจเนาะ
อืม
เจ็ดกจหกเก้า
หกหกเก้า
หกหกเก้า
เออ
อืมค่ะเจ็ดกจหกหกเก้าเป็นเลขทะเบียนรถของอาจารย์เนาะ กะ
อืม
กะทั้งหมดแล้วนี่ก็เจ็ดหกหกเก้าซะเนาะอาจารย์เนาะเลขทะเบียนรถเนาะ
เออเลขทะเบียนรถ
ค่ะเจ็ดหกหกเก้า
เจ็ดหก เก้า
บาดนี้ ฝันเห็นช้างแต่ว่าในความฝันนี่มีช้างนำ
เออมีสร้างสร้างอะไรยังวะสร้างไรรถ
ค่ะ คันคันสิตีตัวเลขจากความฝันนี่นอกเหนือจากเลขทะเบียนรถแล้วนี่อาจารย์สิตีตัวใดใส่
โอ้ย หาสามตัวเดียวเนี่ยรถ
ห้าสามตัวเดียวห้านี่ห้านี่มาแต่ไสอาจารย์
เอาเลขสร้างเลขหาสาม
โอ้เลขเลขช้างเป็นห้าสาม
เออ
โอ้ค่ะค่ะอาจารย์ตีช้างนี่เป็นห้าสามเลย
เลขสร้างหาสามเลขสร้างฮะ
ค่ะแต่ว่าในความฝันนั้นมีหลานอาจารย์นำเดะสิบ่มีหนึ่งนำบ่อาจารย์
คันสามโตก็หนึ่งหาสามเนี่ยโรดเด็ก
สามตัวหนึ่งห้าสามเนาะอาจารย์เนาะค่ะ
เออ
แต่ว่าบางคนก็แปลบ่คือกันเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าส่วนตัวอาจารย์เสี่ยงนี่ตีช้างเป็นห้าสาม ค่ะเด็กน้อยก็หนึ่งหนึ่งห้าสามเนาะอาจารย์เนาะ
เออหนึ่งหาสาม
ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีได้ตัวใดก็อย่าลืมแบ่งปันเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ค่ะแต่ว่าเลขทะเบียนรถของอาจารย์เสี่ยงนี่รู้สึกว่า ปีที่แล้วนี่ก็เคยออกอยู่เดะเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยออกหลายเทื่อ
ค่ะ ออกหลายเทื่ออยู่แม่นบ่โอ
ออกสองสามเทื่อหมดมั้ง้
ค่ะสองสามเทื่อเนาะอาจารย์เนาะ
เลขหน้าเลขหลังออกเบิด
โอ้ค่ะค่ะแต่ว่ารอบนี้นี่มาฝันเกี่ยวฝันว่าได้ขี่เลย
อืมฟันมาได้ขี่
โอ้ขี่ก็ส่ำว่าได้ขี่เบิดครอบครัวเนาะอาจารย์เนาะ
เบิดเทั้งหลานทั้งลูกสาวนะลูกเขย
ค่ะเทิงลูกสาวลูกเขยเทิงอาจารย์เลย อืมค่ะค่ะ
นี่ว่าคือฟันแนวนี้เนาะวะ
บาดนี้คันตัดเลนนี่เลขทะเบียนรถนี่ตัดเจ็ดหกหกเจ็ดหกเก้าเก้าเก้าหกนี่บ่อาจารย์
เออ ตัดหกเก้า หกเก้าเก้าหกนี่ละก็เกตเก่าเท่านั้นนะ
หรือ อืมเจ็ดเก้าเนาะหกเก้าเก้าหกแล้วก็เจ็ดเก้าบ่อาจารย์บ่
เออเออเกตเก่าเพราะมันเคยมันออกรู้เลยเกตเก่า
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะจั่งใดก็ให้ เอฟ ซี โชคหมานนำอาจารย์อีกเนาะอาจารย์เสี่ยงนี่ก็ เคยบอกเลขถูกมาแล้วเจ็ดงวดติดเด้เนาะอาจารย์เนาะ ค่ะแต่ว่าก็ห่างหายกันไปดนเนาะอาจารย์เนาะมาปีนี้ก็หวังว่าสิโชคสิหมานนำอาจารย์อีกเนาะอาจารย์เนาะส่งท้ายปีเนาะอาจารย์
อืม เออ เลขอันเก่งมีเอาอยู่บ่
เลขเก่งตัวใดอาจารย์
เลขล่างล่างเป็นล่างบนเป็นบนเด้อ
โอ้ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเป็นสูตรคำนวณของอาจารย์เองเลยเนาะ
เออเลขเก่งตัวนี้เก่งเก่งออกมา
ตัวใดอาจารย์
ที่หกตัวเดียว
สี่หกตัวเดียวเลยเนาะ
เออเป็นเลขล่างเนี่ย
โอ้
อืม
สี่หกเน้นล่างแม่นบ่อาจารย์
อืม เออ
โอ้ค่ะค่ะค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันแล้วก็ตัวเลขสูตรคำนวณของอาจารย์เนาะล่างเป็นล่างบนเป็นบนเลยเนาะอาจารย์เนาะมีแต่ล่างอย่างเดียวเนาะ
เออ อืม เออ
บนบ่มีแม่นบ่อาจารย์
หลัง บนก็หาสามแหล้ว
โอ้บนก็ห้าสามย่ำเข้าไปเลยห้าสามเนาะอาจารย์เนาะสามตัวก็หนึ่งห้าสามเนาะ
เออ เออ
ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เสี่ยงเนาะค่ะเนาะก่อนสิไปก็อวยพรให้ เอฟ ซี เฮาแหน่อาจารย์
เอา เอฟ ซี ไว้เบิ่งเด็กจ่าป้อให้โตคนหมานเด้อพากันถือเด็กถือมือหูคน
ค่ะค่ะสาธุค่ะอาจารย์ค่ะ
ต้องเบิ่ง เด็กอาจารย์เสี่ยงหามันโศกหมาน
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของอาจารย์เสี่ยงเนาะค่ะเนาะเลขทะเบียนรถเพิ่นเจ็ดกจหกหกเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งห้าสามแล้วก็ห้าสามเป็นเลขที่ตีจากความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นช้างค่ะช้างไล่ย่ำค่ะท่านผู้ชมขี่รถกระบะไปอาจารย์เสี่ยงเพิ่นก็นั่งทางหลังกับหลานน้อยเพิ่นหลานตกรถค่ะก็เลยตีตัวเลขเป็นหนึ่งห้าสามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเลขล่างเป็นเลขสี่หกเป็นสูตรคำนวณของอาจารย์ตัวเดียวเน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชมจังไดก็ให้โชคให้หมานกับอาจารย์เสี่ยงเนาะค่ะเนาะเลขของอาจารย์เสี่ยงนี่เคยเข้ามาแล้วเจ็ดงวดซ้อนเนาะค่ะเนาะจังไดก็ให้โชคให้หมานกับอาจารย์เสี่ยงอีกคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างหนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็คิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง อ่าเอ่อคือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนช้างอ่าหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงช้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ